โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสำหรับผู้ที่อยากจะเข้ามาเทรดในวงการคริปโตนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนสมัครบัญชี Binance นะครับ Binance คืออะไร Binance ก็คือเว็บเทรด cryptocurrency อันดับหนึ่งของโลกนั่นเองนะครับ อันนี้ผมไม่ได้มาโม้นะครับ แต่ว่าวัดจากเว็บ Coin Market Cap นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมนะฮะนี่นะครับผม เห็นว่าขึ้นอันดับหนึ่งของโลกเลยนะฮะมีvolume เนี่ยเป็น 300 กว่าล้านเลยนะครับ ซึ่งสูงที่สุดในโลกแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยววิธีจะสมัครยังไงก็เชิญรับชมได้เลยครับ โอเคครับผมขั้นตอนแรกนะฮะคุณก็คลิกที่ใต้ลิงก์ description นี้นะตรงสมัคร Binance ได้ที่นี่นะฮะกดคลิกเข้ามาเลยนะครับผม ก็นี่นะครับคุณจะเห็นคำว่า referral ID ตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับมันจะใช้เป็นส่วนลดในค่าธรรมเนียมในการเทรดได้นะครับผม ก็ช่องแรกนะครับก็ให้คุณเนี่ยกรอกอีเมลไปนะครับผม แล้วก็ตั้งรหัสผ่านนะครับอย่างน้อย 8 ตัวนะ แล้วก็มีตัวพิมพ์ใหญ่ตัวหนึ่งมีตัวเลขตัวหนึ่งนะครับ พอใส่รหัสเสร็จแล้วก็กดสร้างบัญชีได้เลยครับผมอย่าลืมกดติ๊กถูกตรงนี้ด้วยนะครับ ให้มันขึ้นเครื่องหมายถูกแบบนี้นะ แล้วก็กดสร้างบัญชีมันจะมีการตรวจสอบความปลอดภัยนะครับ เราก็แค่เลื่อนจิ๊กซอว์ตรงนี้นะ เลื่อนไปให้มันตรงกับให้มันเข้าร่องรอยของมันนะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับ มันก็จะทำการส่งรหัสยืนยัน 6 ตัวเนี่ยไปที่อีเมลของคุณนะครับ แล้วก็คุณก็ไปที่อีเมลนะครับ ก็จะเห็นว่ามีเมลจาก Binance เข้ามานะครับแบบนี้นะฮะนี่ครับเราก็เอาตัวเลขตรงนี้นะครับ คลิกขวา Copy แล้วก็เอามาวางใส่ตรงนี้ได้เลยสำเร็จครับผม โอเคครับ มันก็ขึ้นว่ายินดีต้อนรับสู่ Binance นะครับเราก็มีบัญชี Binance เรียบร้อยนะครับ แต่ว่าเราจะยังเทรดไม่ได้นะครับผม เราก็ต้องไปที่ Dashboard ตรงนี้ก่อน นี่ครับ มันจะขึ้นมาว่าการตรวจสอบความปลอดภัยนะครับผม ซึ่งคุณจะใช้เบอร์ยืนยัน หรือว่าจะใช้ Google ยืนยันก็ได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมลองทำทั้ง 2 อย่างเลยแล้วกันนะฮะ การยืนยันผ่านโทรศัพท์ ก็คลิกเข้ามานะฮะ แล้วก็ตรงนี้เลือกให้เป็นประเทศไทยนะครับ คลิกไปทีนึงแล้วก็search ไปว่าไทยนะครับ มันให้มันขึ้นบวก66 แบบนี้นะครับ แล้วเราก็ใส่เลขเบอร์โทรของเราโดยไม่ต้องใส่ศูนย์นำหน้านะครับผมพอใส่ตัวเลขเบอร์โทรของเราเสร็จแล้วเนี่ยเราก็กดส่งรหัสได้เลยครับผม แล้วเราก็ OTP นะครับจาก SMS ที่มันส่งเข้าเบอร์เราเนี่ยเราก็มาใส่นะฮะ อีกอันนึงครับเป็นรหัสยืนยันจากอีเมลนะครับ แล้วก็กดตรงนี้คลิกที่นี่เพื่อรับรหัสนะครับ แล้วเราก็กลับเข้าไปในอีเมลของเรานะไปเอามานะฮะ นี่ครับจะเป็นตัวเลขแบบนี้นะครับ Copy มา เราพาร์ทวางได้เลยครับผม โอเค เรียบร้อย <coughs> นี่นะครับผมก็ยินดีต้อนรับสู่ Binance นะเราลงทะเบียนบัญชีแล้ว แล้วก็ทำ Two Factor เรียบร้อยแล้วนะครับผม ขั้นตอนต่อไปจะฝากเงินนะครับ แต่ว่ายังฝากไม่ได้นะ เราจะต้องทำการยืนยันบัตรประชาชนของเราก่อนนะครับ ซึ่งให้คุณคลิกมาที่ Binance หน้าแรกตรงนี้นะ ใครที่ไม่ได้ทำไม่ทันตามผมนะ แล้วก็คลิกที่รูปตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ความปลอดภัยตรงนี้นะครับผม ค่อยๆแนะนำ แต่เราไม่ต้องสนใจอะไรนะ เรากดไปที่ยืนยันตอนนี้นะครับผม แล้วเราก็ทำการใส่ชื่อจริงนามสกุลจริงนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยมีบัญชีอยู่แล้ว เดี๋ยวผมจะขออนุญาตกรอกมั่วนะครับ แต่ว่าทุกคนต้องกรอกข้อมูลจริงๆนะฮะ อันนี้ผม ยังแค่ต้องการจะให้ทุกคนดูเฉย แล้วก็ต่อไปนะครับ ที่อยู่ตรงนี้ก็เป็นที่อยู่ตามบัตรประชาชนของเราเลยนะครับ ซึ่งผมเนี่ยได้ทำการกรอกไปแล้วในบัญชีจริงของผม อันนี้ผมแค่มาเทสให้ทุกคนดูนะครับ แล้วก็กดต่อไปได้เลยครับ มันก็จะขึ้นว่ายืนยันตัวตนแบบนี้นะครับผม โอเค เราจะต้องยืนยันถึงระดับกลางก่อนนะครับ ถึงจะเริ่มเทรดได้ เราก็กดยืนยันตอนนี้ไปฮะ นี่นะครับ มันจะขึ้นบัตรประชาชนมานะครับ เราก็ต้อง กดต่อไปแล้วก็นี่ครับ ตามรูปเลยครับ ก็คือต้องอัปโหลดหน้าแรกแล้วทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังบัตรประชาชนนะครับผม ซึ่งจะต้องเห็นเต็มใบแบบนี้นะครับ ห้ามเห็นครึ่งๆกลางๆ หรือว่าห้ามตัดต่อ ห้ามเบลอ ห้ามเอาอะไรมาแบบ ห้ามให้มันสะท้อนแสงอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งรูปเนี่ยก็ขอให้คุณอัปโหลดรูปจริงๆนะ อันนี้ผมแค่เอารูป แบบรูปมั่วๆมาสาธิตให้พวกคุณดูเฉยๆเพื่อที่จะแบบอธิบายขั้นตอนต่อๆไปได้ เพราะว่าในบัญชีจริงของผมอะผมใส่ข้อมูลจริงของผมไปแล้ว ผมไม่สามารถที่จะเอาบัตรประชาชนใบเดิมมายืนยัน Account อื่นๆได้อีก เพราะว่า1บัญชีต่อ1บัตรประชาชนเท่านั้นนะฮะ โอเค แล้วก็กดต่อไป แล้วก็อันนี้จะเป็นรูปหน้าของคุณเองนะครับ ก็เนี่ยบอกว่าอย่าใช้ภาพที่ตกแต่งเสริมสวยอะไรต่างๆนะอย่าแต่งหน้า อย่าสวมหมวก อย่าถ่ายภาพหน้าจออะไรแบบนี้นะครับ ก็คือหน้าสดเลยนะครับผม คุณก็อัปโหลดหน้าจริงๆคุณไปนะ อันนี้ผมทดลองให้ดูเฉย แล้วกดต่อไป โอเค คือถ้าเกิดถ่ายหน้าตรงนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็น่าจะรอดำเนินการภายใน 1 ชั่วโมง หรือว่าถ้า 1 ชั่วโมงยังยืนยันไม่เสร็จก็ รอไปเรื่อยๆนะครับ ไม่น่าเกินวัน 2 วันนะครับ ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวก็จะได้เองนะครับ ส่วนอันนี้ผมยืนยันตัวตนล้มเหลวเพราะว่าผมมั่วข้อมูลนะครับ แค่ต้องการที่จะอธิบายให้มือใหม่ เข้าใจฟังแล้วเข้าใจแล้วจะได้ทำตามไปทีละ step step ถูกนะครับผมโอเคครับผมก็อันนี้ก็จะเป็นบัญชีจริงของผมนะครับ ก็หลังจากที่ยืนยันบัตรประชาชนอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันก็จะขึ้นสีเขียวตรงนี้นะครับ เรียกว่าตรวจสอบยืนยันตัวตนตรวจสอบแล้วนะครับผมเพียงเท่านี้ทุกท่านก็จะสามารถเริ่มต้นเทรดได้นะครับผมส่วนวิธีการเติมเงินหรือว่าเริ่มต้นเทรดเนี่ยก็ลองไปดูในคลิปวิดีโอเก่าของผมได้นะครับ วิธีเติมเงินถอนเงิน และซื้อขายเหรียญบน Binance นะครับ ซึ่งผมทำไว้ในคลิปนี้แล้วนะครับ คลิปนี้เป็นเพียงแค่การสอนสมัคร Account Binance เฉยๆนะฮะก็ ถ้าเกิดผู้ติดขัดหรือว่าสงสัยอะไรยังไงเนี่ย พิมพ์คอมเมนต์ถามไว้ใต้วิดีโอนี้ได้นะครับผมก็วันนี้ก็มาสอนสมัครให้ดูกันนะครับผมก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับผม